สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆวันนี้แม่บ้านนะคะพี่ขาเป็น อี พี แบ่งปันยามเย็นนะจ้าพี่ๆสี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน พบกันในช่วงยามเย็นหลังเลิกงานนะคะพี่ขาว่างจากหน้าที่การงานแล้วมารับชมแม่บ้านนะคะพี่ขาเผื่อถูกอกถูกใจสนใจนะพี่นะติดต่อกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า นะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะพี่น่าสนใจสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า นะคะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่ขา ไลน์แม่บ้านชื่อโรสค่ะพี่สระโอรอเรือสอเสือนะคะพี่ขาอ่าติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมนะพี่นะอ่าส่วนพี่ๆที่สะดวกเป็นบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ขาโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันนะพี่นะสนใจติดต่อกันเข้ามานะพี่จ๋าหนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งให้นะคะพี่นะอ่ะอ่ะเรามาดูหมายเลขที่หนึ่งสำหรับ อี พี แบ่งปันยามเย็นในวันนี้นะคะพี่ขาหมายเลขที่หนึ่งเป็นรูปหล่อโบราณนะคะพี่ขาไม่ทราบที่นะพี่ๆที่ทราบที่มาที่ไปสนใจติดต่อกันเข้ามานะพี่นะ นี่ค่ะพี่ขาเป็นรูปหล่อโบราณเก่าๆไม่ทราบที่พี่ดูเนื้อหานะพี่นะ เก่าๆแบบนี้นะคะพี่ๆรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่ค่ะพี่ขา นี่นะพี่นะเนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ อ่านี่เลยค่ะ เก่าสวยรายละเอียดเก่าแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่หมายเลขที่หนึ่งแบ่งปันไปเลยค่ะพี่ๆที่สี่ร้อยบาทจ้ะอ่ะหมายเลขที่สองนะคะพี่ขารูปหล่อโบราณสมเด็จโตนะพี่นะ เก่าๆกันแบบนี้นะคะพี่ขานี่เลยพี่ รูปหล่อโบราณนะคะพี่ขารายละเอียดเก่าๆนะพี่นะ หล่อโบราณสมเด็จโตนะคะพี่ขา นี่ค่ะพี่เนื้อหาเก่าๆนะคะพี่ขาเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ อ่าใต้ฐานนะพี่นะรูปหล่อโบราณสมเด็จโตนะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่สี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน จ้า หมายเลขที่สามเป็นสมเด็จนะคะพี่นะสมเด็จวัดปราสาทปีศูนย์หกพร้อมการเลี่ยมเก่าๆนะพี่นะ นี่ค่ะพี่ได้เนื้อหาประมาณนี้นะพี่นะ สมเด็จวัดปราสาทนะคะพี่ขา นี่ค่ะสมเด็จวัดปราสาทพร้อมการเลี่ยมนะพี่นะเป็นสมเด็จปีศูนย์หกนะคะพี่ขามีร่องรอยการกระเทาะนะพี่นะต้องแจ้งก่อนว่ากระเทาะอยู่ในเลี่ยมนะพี่นะ อ่าเนื้อหาด้านหลังได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่ๆอยู่ในเลี่ยมนะคะพี่ขายังไงโทรหรือทักไลน์มาเนาะพี่เนาะอ่ะอ่าดูดูเหมือนว่าด้านหน้าก็จะมีร่องรอยนะพี่นะนี่ค่ะพี่ขา มีรอยกระเทาะนะคะพี่ขากระเทาะมาแบบนี้นะพี่นะนี่ค่ะ อ่านี่นะคะพี่บอกแล้วเอ่อต้องมีรอยกระเทาะด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะพี่นะ <coughs> เห็นแล้วแจ้งค่ะพี่ขาแม่บ้านแจ้งไว้ก่อนเนาะพี่เนาะแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่นะ หมายเลขสี่เป็นเหรียญหล่อชินราชนะคะพี่ขาด้านหลังมีอักขระลายยันนะพี่นะ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆนะคะพี่ขาเหรียญหล่อชินราชพี่ดูเนื้อหานะพี่นะ เหรียญหล่อชินราชเก่าสวยนะคะพี่นะ นี่นะคะพี่ขาเนื้อหาเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ เอ่อเป็นเหรียญหล่อชินราชนะคะ นี่ค่ะ เนื้อหาเก่าๆราคาแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทจ้าสามองค์ หนึ่งพัน นะคะพี่อ่ะหมายเลขที่ห้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขานี่ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่าๆนะคะพี่หน้ารายละเอียดเขียวคล้ำเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ <coughs> นี่นะคะ อ่านี่ค่ะพี่พี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขา อ่านี่นะคะเขียวคล้ำเก่าสวยแบบนี้นะพี่นะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ นี่ค่ะพี่เก่าสวยค่ะอ่าราคาแบ่งปันนะคะพี่สี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะ นี่นะคะหมายเลขที่หกเป็นเสือหลวงพ่อวงนะคะพี่พี่นี่ค่ะ เก่าๆนะคะพี่ขาเนื้อหาเก่าๆสำหรับเสือหลวงพ่อวงนะคะพี่นะ นี่นะคะเนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่ เสือหลวงพ่อวงนะพี่นะ รายละเอียดได้ประมาณนี้ค่ะพี่ขาพลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยนะพี่นะยังไงโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะสี่ร้อยบาทนะคะพี่ขาสามองค์ หนึ่งพัน นะพี่นะเป็น อี พี ยามเย็นนะคะพี่หมายเลขที่เจ็ดเป็นเหรียญนางกวักหลวงพ่อทองนะคะพี่ขาวัดก้อนแก้วนะพี่นะ นี่ค่ะเป็นเหรียญกลมเล็กนะคะพี่ขาเหรียญนางกวักนะพี่นะ หลวงพ่อทองวัด <coughs> กราบขอโทษขออภัยค่ะพี่ขาเหรียญนางกวักนะคะพี่นะ หลวงพ่อทองวัดก้อนแก้วนะคะพี่ขารายละเอียดประมาณนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะ อ่าเป็นเหรียญนางกวักเก่าๆค่ะพี่ นี่นะคะ เหรียญนางกวักหลวงพ่อทองวัดก้อนแก้วแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทจ้ะ หมายเลขที่แปดเป็นเหรียญหลวงพ่ออยู่นะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่ออยู่สองสี่เก้าเก้านะพี่นะ อ่ะชมรายละเอียดค่ะพี่นี่เลยค่ะ เหรียญหลวงพ่ออยู่นะคะพี่ขาสองสี่เก้าเก้านะคะพี่พี่ รายละเอียดนี่นะคะพี่ขาเก่าๆเป็นเหรียญเก่าสภาพใช้พศลึกอยู่เนาะพี่เนาะสองสี่เก้าเก้านะคะพี่นะ นี่ค่ะด้านหลังค่ะพี่ วัดสร้อยฟ้า ราชบุรีสองสี่เก้าเก้านะคะพี่นะ ราคาแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทจ้าอ่ะหมายเลขที่เก้าเป็นพระปิดตาหลังแบบนะพี่นะ นี่ค่ะพี่เป็นปิดตาหลังแบบเก่าๆเนื้อหาเก่าๆนะคะพี่นะ นำมาแบ่งปันยามเย็นพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะพี่ขาสี่ร้อยบาทนะคะพี่นะสามองค์ หนึ่งพัน นะคะพี่ขาลดสุดพิเศษไปเลยจ้ะพี่ๆสำหรับยามเย็นของเราพบกันเช่นเคยอะเนาะพี่เนาะ นี่นะคะว่างจากเวียกงานนะคะพี่ขาว่างจากการทำงานนะพี่นะแวะเข้ามาชมติดต่อสนใจติดต่อกันมาค่ะพี่สี่ร้อยบาทจ้าสิบเอ็ดเป็นปิดตาคุกลักนะคะพี่ขาเก่าๆเนื้อหลังย่นๆแบบนี้นะพี่นะ นี่ค่ะพี่ปิดตาคุกลักนะคะพี่ขาเก่าๆย่นๆนะพี่นะด้านหลังนี่ค่ะมีคราบความเก่าแบบนี้นะคะพี่ขา อ่าเก่าสวยเลยนะคะพี่พี่พระปิดตาคุกลักนะคะพี่ขา ด้านหลังลักย่นๆนะพี่นะพี่ชมรายละเอียดนะนี่ค่ะ ลักย่นๆมีร่องรอยความเก่านะคะพี่ขาราคาแบ่งปันอยู่สี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน จ้าหมายเลขสิบเอ็ดเป็นยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะคะพี่ขา อ่ามีโค้ดชัดเจนนะคะพี่นะนี่ค่ะ รายละเอียดคมชัดสวยเลยนะคะพี่สำหรับยี่สิบห้าพุทธศตวรรษองค์นี้นะคะ นี่ค่ะพี่มีการตอกโค้ดค่ะพี่ขา รายละเอียดคมชัดสวยนะพี่นะอ่ะ โค้ดชัดนะคะพี่ขาขอบค่ะพี่ นี่ค่ะด้านหลังนะพี่นี่เลยจ้ะ ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ขาราคาแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะพี่นะสามองค์ หนึ่งพัน ไปเลยจ้าสิบสองค่ะพี่พี่สิบสองเป็นเหรียญหล่อนะคะพี่ขา <coughs> เหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะพี่นะนี่นะคะ อ่ารายละเอียดแบบนี้เลยค่ะพี่จ๋า นี่นะคะเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะพี่ เป็นหล่อเก่าๆนะคะพี่ขาหมายเลขสิบสองค่ะพี่ ไม่ชัดเจนยังไงกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่ๆยังไงก็ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาจ้าเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะพี่ขา นี่ค่ะพี่ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ อ่านี่ค่ะ แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทไปเลยจ้าสิบสามนะพี่นะเป็นนางพญานะคะพี่ขานางพญาเก่าสวยเลยพี่อ่าชมรายละเอียดนะพี่นะนี่ค่ะ นางพญาเนื้อหาแบบนี้เลยนะพี่นะมีเม็ดมวลสารขึ้นเต็มเลยค่ะพี่ขาเก่าอย่าบอกใครเลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่พี่นางพญาเก่าสวยเลยค่ะพี่ขาสำหรับองค์นี้เม็ดมวลสารผุดขึ้นเต็มองค์นะพี่นะ นี่นะคะพี่พี่อ่า นี่ค่ะ องค์นี้เป็นนางพญาเก่ามีเม็ดมวลสารขึ้นรอบด้านแบบนี้เลยนะพี่นะ เก่าสวยนะคะพี่พี่เก่าสวยค่ะ ราคาแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน จ้าอ่าหมายเลขสิบสี่นะคะพี่สิบสี่เป็นพระปิรันนะคะพี่ขาเก่าสวยแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่าเนื้อหาประมาณนี้นะพี่จ๋าพระปิรันเก่าๆนะพี่นะ นี่เลยค่ะพี่ พระปิรันนะคะพี่ขาเนื้อหาเก่าสวยนะคะพี่พี่ นี่ค่ะเก่าแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่าราคาแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะพี่นะสามองค์ หนึ่งพัน จ้าสิบห้าเป็นพระถ้ำเสือนะพี่นะเนื้อหาเก่าๆค่ะพี่สำหรับถ้ำเสือองค์นี้นะคะ นี่ค่ะพี่ พระถ้ำเสือนะคะพี่ขาเนื้อหาเก่าสวยค่ะ นี่นะคะ อ่าพระถ้ำเสือเก่าสวยสี่ร้อยบาทจ้า หมายเลขสิบหกนะพี่นะเป็นเหรียญชินราชห่วงเชื่อมค่ะพี่พี่ นี่นะคะเหรียญชินราชห่วงเชื่อมนะคะพี่ขารายละเอียดห่วงเชื่อมนะพี่นะ เป็นเหรียญเก่าๆสภาพใช้นะคะพี่พี่นี่ค่ะ อ่ารายละเอียดเก่าสวยเลยนะพี่นะ นี่ค่ะ อ่าเหรียญชินราชห่วงเชื่อมนะพี่นะแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน จ้าสิบเจ็ดค่ะพี่ขาเป็นเหรียญหล่อนะพี่นะหลังยันค่ะพี่ เหรียญหล่อเนื้อทองผสมเก่าๆนะคะพี่ขาด้านหลังมีอักขระลายยันนะพี่นะ นี่นะคะพี่ขาเป็นเหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้ค่ะ อ่านี่เลยค่ะพี่พี่ ด้านหลังเป็นลายยันแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะราคาแบ่งปันสี่ร้อยบาทจ้าสามองค์ หนึ่งพัน นะคะพี่พี่อ่ะหมายเลขสิบแปดเป็นเหรียญหล่อเก่านะคะพี่ขาเนื้อทองผสมนะพี่นะมีมาสองรายการนะคะพี่ขาสำหรับเหรียญหล่อเก่าๆค่ะ นี่ค่ะด้านบนเป็นรูห่วงห้อยนะพี่นะ รายละเอียดเก่าๆนะคะพี่ขา นี่นะคะ อ่าด้านหลังเป็นอักขระลายยันสี่เหลี่ยมแบบนี้นะพี่นะ อ่าเก่าสวยนะคะพี่ขาเหรียญหล่อโบราณเนื้อทองผสมไม่ทราบที่หมายเลขสิบแปด สี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน ไปเลยจ้าสิบเก้านะคะพี่พี่สิบเก้าเป็นเอ่อพระรอดลำปางหลวงนะพี่นะ นี่ค่ะ <coughs> พระรอดลำปางหลวงเนื้อหาเก่าๆนะคะพี่นะ นี่ค่ะเก่าสวยแบบนี้เลยจ้ะ นะคะพี่นะอ่ะด้านหลังจ้ะ พระรอดลำปางหลวงแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทจ้ะหมายเลขยี่สิบนี่เลยค่ะพี่เนื้อหาประมาณนี้เลยนะพี่นะเก่าสวยค่ะพี่ขุนแผนไข่ผ่าซีกนะคะพี่ขานี่ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่พี่อ่านี่ค่ะแม่บ้านนำมาแบ่งปันยามเย็นให้พี่พี่ เอฟ ซี ได้รับชมกันเนาะพี่เนาะ อ่ะขุนแผนไข่ผ่าซีกนะคะพี่ขา สี่ร้อยบาทนะคะพี่นะดูเนื้อหาความเก่าสุดคุ้มเลยค่ะพี่สำหรับสี่ร้อยบาทนะคะพี่นะ นี่นะคะ อ่าเน้นย้ำนะคะสำหรับพี่ๆที่สนใจโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาเนาะพี่เนาะ ยังไงก็ดูให้ใช่ดูให้ชอบจ้าแล้วก็ติดต่อกันเข้ามานะคะพี่ขาหนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งนะคะพี่ขาส่งทุกทุกองค์นะพี่นะอ่ะพี่ๆที่สนใจติดต่อกันมาค่ะพี่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อเริ่มวัดจุกกระเชอนะพี่นะ นี่ค่ะ คมชัดสวยนะคะพี่ขาวัดจุกกระเชอแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะรายละเอียดชัดๆแบบนี้ค่ะพี่ขา หลวงพ่อเริ่มนะพี่นะ วัดจุกกระเชอค่ะ อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะพี่นะอ่าสี่ร้อยบาทค่ะพี่ขา ยี่สิบสองนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสับพรสนะพี่นะ อ่ะชมรายละเอียดนะคะพี่ขา นี่นะพี่นะ หลวงพ่อคงนะคะพี่ขา นี่นะคะรายละเอียดชัดเจนเนาะพี่เนาะเป็นเหรียญเก่าๆสภาพใช้นะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสนะพี่นะ เนื้อหาเก่าๆค่ะ นี่นะคะเก่าสวยค่ะแบ่งปันไปเลยจ้ะพี่ๆสี่ร้อยบาทค่ะอ่ะยี่สิบสามนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเยิ้มนะคะพี่ขาเก่าๆนะพี่นะสำหรับพ่อเยิ้มนะพี่นะ นี่นะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อเยิ้มนะพี่นะรายละเอียดเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นเหรียญเก่าสภาพใช้นะคะพี่ขานำมาแบ่งปันยามเย็นให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้นะรับชมกันเนาะพี่เนาะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่ขาแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาจ้า นี่ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเยิ้มนะคะพี่ขาด้านหลังนี่นะพี่นายละเอียดเก่าๆหลังหนุมานแล้วก็มีลายยันนะคะพี่ขา นี่ค่ะแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทสามองค์หนึ่งพันจ้า อ่าหมายเลขยี่สิบสี่เป็นรูปหล่อนะพี่นะหลวงพ่อมุ้ยนะคะพี่ขา นี่ค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยนะคะพี่ชมรายละเอียดนะพี่นะ เก่าจ้ะพี่จ๋าเนื้อหาเก่าๆหลวงพ่อมุ้ยนะคะพี่พี่ รูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยนะคะพี่นะ นี่ค่ะใต้ฐานเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะอ่านี่ค่ะ อุดกิ่งกิ่งดังนะคะพี่พี่อ่าราคาแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทจ้า ยี่สิบห้านะคะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อมงคลบพิตรนะพี่นะ นี่ค่ะ เก่าๆเลยค่ะพี่ขาสภาพนี่แบบนี้เลยนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อมงคลบพิตรนะคะพี่นะ นี่นะคะเก่าสวยเลยจ้ะพี่พี่ ห่วงเชื่อมนะคะพี่ขาลายยันด้านหลังยังคงคมชัดสวยนะพี่นะ เป็นเหรียญเก่าๆสภาพใช้รายละเอียดยังคงพอมองเห็นค่ะ ราคาแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทสามองค์หนึ่งพันจ้า อ่ะยี่สิบหกเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะคะพี่ขาปู่ดูพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นเหรียญกะไหล่ทองนะคะพี่ขาหลวงปู่ดูนะคะพี่วัดสะแกนะคะพี่นะ นี่ค่ะเนื้อหารายละเอียดนะคะพี่ขา นี่นะอ่าเก่าสวยนะพี่นะเป็นเหรียญกะไหล่ทองลงกะไหล่ไว้แบบนี้ค่ะพี่ อ่าแบ่งปันเลยจ้ะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบหก สี่ร้อยบาทค่ะยี่สิบเจ็ดเป็นพระปิดตานะพี่นะปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะพี่ขามีร่องรอยการจานนะพี่นะ อ่าปิดตาเนื้อเมฆพัดมีร่องรอยการจานนะคะพี่พี่ เก่าสวยนะคะพี่ขาจานหน้าจานหลังรอยจานเก่าๆนะพี่นะ นี่ค่ะ อ่าราคาแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่นะหมายเลขยี่สิบแปดค่ะพี่จ๋า นี่ค่ะพี่เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ขาพร้อมการเลี่ยมเปิดหน้าองค์ใหญ่นะพี่นะสมเด็จองค์นี้ นี่ค่ะพี่พี่ดูเนื้อหาก่อนนะพี่นะเก่าๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะพี่นะ องค์ใหญ่นะคะพี่ขาเนื้อหาได้ประมาณนี้นะพี่นะเป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่พี่ด้านหลังนะคะพี่อ่า ชมเนื้อหลังนะพี่นะนี่ค่ะเนื้อหลังประมาณนี้นะพี่นะ นี่ค่ะอ้าวราคาแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะพี่นะหมายเลขยี่สิบเก้าค่ะพี่จ๋าเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะพี่นะนี่ค่ะ เนื้อหาสมเด็จเก่านะคะพี่ขาประมาณนี้เลยนะพี่นะ นี่ค่ะ อ่าเก่าสวยนะพี่นะเส้นสายลายซุ้มประมาณนี้นะจ๊ะพี่นะ นี่ค่ะชมขอบนิดนึงเนาะพี่เนาะนี่นะคะ อันนี้เป็นรอบข้างอ่าขอบนะคะพี่นะด้านหลังค่ะพี่ นี่นะคะเอ่อนี่ค่ะพี่ ราคาแบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทจ้า สามสิบเป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ขาองค์นี้สวยมากเลยพี่เกศทะลุซุ้มเน้นๆเลยพี่จ๋า เกศทะลุซุ้มชัดๆเน้นๆเลยนะพี่นะ นี่ค่ะเนื้อหานะคะพี่ขาเนื้อหาแบบนี้เลยพี่ นี่นะคะ อ่าราคาแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าสามองค์หนึ่งพันนะพี่นะสมเด็จเก่าหมายเลขสามสิบค่ะ เก่าสวยนะคะพี่นะองค์นี้เก่ามากค่ะพี่สวยรายละเอียดสวยสมบูรณ์เลยค่ะพี่ขาเกศทะลุซุ้มเด่นๆเลยนะพี่นะแบ่งปันอยู่สี่ร้อยบาทจ้า อ่ะหมายเลขสามสิบเอ็ดค่ะพี่ขาเป็นสมเด็จเช่นกันนะพี่นะสมเด็จเก่าเกศทะลุซุ้มนะพี่นะสวยทะลุหรือเปล่าเดี๋ยวดูอีกทีนะพี่นะ นี่นะพี่นะสมเด็จเก่าเกศทะลุซุ้มค่ะพี่จ๋า เนื้อหาเก่าๆนะคะพี่มีร่องรอยการแตกลายงาผิวสัมผัสมันๆนะคะพี่ขาหนุบหนับอะเนาะพี่เนาะอ่านี่ค่ะ มีการปิดทองลงรักเก่าๆเนาะพี่เนาะนี่นะคะ รายละเอียดเก่าสวยค่ะพี่จ๋านี่ค่ะ สมเด็จเก่านะคะพี่พี่นี่นะด้านหลังค่ะพี่แบ่งปันไปเลยค่ะพี่พี่ที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่นะสามองค์ หนึ่งพัน จ้า อ่ะหมายเลขสามสิบสองเป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ขาสมเด็จด้านหลังมีตรายางนะพี่นะ นี่ค่ะ อ่านี่นะคะพี่ รายละเอียดสวยๆแบบนี้นะพี่นะสมเด็จหลังตรายางค่ะพี่จ๋าสำหรับองค์นี้ค่ะ นี่นะคะอ่ะด้านขอบนะคะพี่พี่ นี่ค่ะด้านหลังนะพี่นะ สมเด็จหลังตรายางนะคะพี่ขาหมายเลขสามสิบสองค่ะพี่พี่นี่ค่ะ อ่าราคาแบ่งปันนะคะพี่สี่ร้อยบาทจ้ะ หมายเลขสามสิบสามเป็นสมเด็จเก่าพร้อมการเลี่ยมนะพี่นะ นี่นะคะพี่จ๋าสี่ร้อยบาทนะพี่นะสุดคุ้มเลยค่ะพี่เลี่ยมไว้เรียบร้อยนะคะ อ่าแบ่งปันยามเย็นกันนะคะพี่ขามีแต่สวยๆนะพี่นะสนใจติดต่อกันเข้ามาค่ะ นี่นะคะ อ่ะด้านหลังค่ะพี่เนื้อหาหลังนะพี่นะนี่ค่ะ พี่ๆสนใจนะคะพี่ขาโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะสี่ร้อยบาทนะคะพี่ขามีเลี่ยมเรียบร้อยพร้อมใช้สุดคุ้มเลยพี่ค่ะ อ่ะสามสิบสี่ค่ะพี่เป็นพระพงพระพรหมนะคะพี่ขา เนื้อผงหลวงปู่ดูนะพี่นะ พระพรหมนะคะพี่ขาเนื้อผงหลวงปู่ดูนะพี่นะ รายละเอียดได้ประมาณนี้นะคะพี่ขาเป็นเนื้อผงนะพี่นะ เนื้อหาสีขาวๆก็คมชัดอยู่นะคะพี่พี่พระพรหมเนื้อผงนะคะพี่ขา หลวงปู่ดูนะพี่นะอ่ะ นี่ค่ะ เนื้อหาด้านหลังนะคะพี่พี่นี่ค่ะ อ่าราคาแบ่งปันนะคะพี่พี่ แบ่งปันอยู่ที่สี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน จ้า นี่ค่ะหมายเลขสามสิบห้านะคะพี่ขาอ่าเป็นยี่สิบห้าพุทธศตวรรษหลวงพ่อหกนะพี่นะ นี่ค่ะ หลวงพ่อฮกนะคะพี่ขาข้อมูลจากเจ้าของแล้วพี่นะ เป็นยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะคะพี่ขาหลวงพ่อฮกนะคะพี่พี่ นี่นะคะรายละเอียดได้ประมาณนี้นะพี่นะ พร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ขาเป็นเนื้อผงนะพี่นะ นี่ค่ะด้านหลังได้ประมาณนี้นะพี่นะ อ่าราคาแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะคะพี่ขาสามองค์ หนึ่งพัน ค่ะอ่ะหมายเลขสามสิบหกนะคะพี่นะเป็นขุนแผนหลวงพ่อสงวนนะคะพี่ขาเอ่อข้างหลังมีรูปถ่ายนะพี่นะ นี่ค่ะพี่ขุนแผนหลวงพ่อสงวนนะคะพี่นะนี่เลยพี่ อ่าเก่าสวยเลยค่ะพี่ขา นี่นะคะขุนแผนหลวงพ่อสงวนนะพี่นะ ด้านหลังมีรูปถ่ายรายละเอียดด้านหน้านี่คมชัดสวยนะพี่นะ นี่ค่ะด้านหลังเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อสงวนวัดไผ่พันมือนะคะพี่นะ นี่ค่ะอ่าราคาแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะพี่จ๋าสามองค์ หนึ่งพัน นะพี่นะอ่าเช่นเคยนะคะพี่ขาฝากพี่ที่ก็มารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะพี่นะแม่บ้านขอกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะคะพี่ขาทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านนะคะพี่นะกราบขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะอ่ะ นี่เป็นช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ขาเลิกงานยามเย็นเนาะพี่เนาะพักผ่อนหายเหนื่อยนั่งดูคลิปกันเพลินๆนะคะพี่ขาสนใจก็กดเบอร์กันเข้ามาเพิ่มเพื่อนกันเข้ามานะพี่นะสั่งได้นะคะพี่ขาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะพี่นะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะพี่ๆที่สะดวกเป็นปลายทางนะคะพี่ขาโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวบ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันจ้ะ อ่าวันนี้นะคะพี่รบกวนพี่ๆดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดค่ะ แล้วก็วันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่ขากราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะขอจบคลิปแบ่งปันยามเย็นสี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า